Station. Please mind the gap between train and platform.
นายพลดูเลยสวัสดีครับคลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับถนน นะครับ ช่อง นายพลดูเลยก็จะมีเกี่ยวกับรถไฟฟ้า ถนน มอเตอร์เวย์ โครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเที่ยที่ที่นายพลจะพูดในคลิปนี้ นานๆไปทีสร้างตลอดครับ เดี๋ยวก็สร้างเดี๋ยวก็ซ่อมนะก็คือถนนเส้น ทางไปแปดริ้วอ่ะหรือจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม สร้างตลอดสิบปีไปอีกทีเอ้าสร้างอีกแล้ว ซ่อมอ่ะซ่อมตลอด เข้าใจครับว่าเส้นเนี้ยถนนเส้นเนี้ย สายเนี้ย มีรถบรรทุกวิ่งเยอะมากครับนะอุบัติเหตุก็เกิดบ่อยนะครับถนนเส้นนี้นะครับ หลานหลานผมก็เสียชีวิตอยู่ถนนเส้นนี้แหละนะนะครับผม รายละเอียดของคลิปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟัง กับนายพลดูเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นายพลดูเลยด้วยนะครับ สร้างเร็วสี่เลนสชช้างสองศูนย์ศูนย์สี่ เชื่อมฉะเชิงเทราสมุทรปราการวิ่งฉิวสุวรรณภูมิเสร็จ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สร้างเร็วกว่าแผนขยายถนนสายรองชอชิงชอช้างสองศูนย์ศูนย์สี่เชื่อมฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ วิ่งฉิวเข้าสนามบินสุวรรณภูมิจากสองเลนเป็นสี่เลน ห้าร้อยสี่สิบเก้าล้านผลงาน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จตุลาคมนี้นะครับเสร็จปีนี้นะปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะครับผม นายมนตรีเดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบท เปิดเผยว่าโครงการก่อสร้างปรับปรุงทางหลวงชนบท หมายเลขชอชิงชอช้างสองศูนย์ศูนย์สี่แยกทางหลวงหมายเลขสามสิบสี่ถึงทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งสี่ อำเภอบางปะกง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนที่หนึ่ง ช่วงเชื่อมต่อทางหลวงหมายเลขสามสิบสี่บางนาตราด กับทางหลวงชนบทสายชอชิงชอช้างสามศูนย์ศูนย์หนึ่งลาดกระบัง ฉะเชิงเทรากิโลเมตรที่หกบวกห้าศูนย์ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่สิบบวกเก้าสองห้า ระยะทาง สี่จุดสี่สองห้า กิโลเมตร งบประมาณก่อสร้าง ห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ได้ผลงาน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าแผน สองเปอร์เซ็นต์ กำลังสร้างสะพานข้ามคลอง งานระบบระบายน้ำและกำแพงกั้นดิน คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการได้ปรับปรุงถนนเดิมขนาดสองช่องจราจร เป็นสี่ช่องจราจรผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต กว้าง ช่องจราจรละ สามจุดห้า เมตร ไหลทางกว้าง สาม เมตร มีทางเท้าแบ่งทิศการจราจรด้วยกำแพงคอนกรีตพร้อมก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก จำนวนสองแห่ง รวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์สิ่งอำนวยความปลอดภัยเช่นไฟฟ้าแสงสว่าง สัญญาณไฟจราจร และเครื่องหมายจราจรมีบริษัทสะหลวงก่อสร้างเป็นผู้รับจ้าง เริ่มสัญญาวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุดสัญญา สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดฉะเชิงเทรากับจังหวัดสมุทรปราการสนับสนุนการขนส่งของนิคมอุตสาหกรรมเวิลด์โก กับนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆในพื้นที่ รวมทั้งเชื่อมโยงการเดินทางและการขนส่งสินค้าไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ช่วยลดต้นทุนการขนส่งสินค้าและเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางให้กับประชาชนยิ่งขึ้น ถ้าเสร็จก็สะดวกสบายนะครับพอเชื่อมสมุทรปราการนะครับจากสองเลนเป็นสี่เลนนะครับ หากมีความคืบหน้า อย่างไรนายพลดูเลยจะนำมาเสนอในคลิปต่อไป หากมีข้อมูลเพิ่มเติมติชม คอมเมนต์มาพูดคุยกับนายพลดูเลยได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ